สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มื้อนี้ผมมีลาบไก่มาชวนผู้ชมกินข้าวด้วยกันนะครับ
ลาบไก่ลาบไก่
ผักก็เป็นผักบ้านๆนะครับ มีใบมะกอกมี
กระถิน
กระถิน
แตงกวาโอ้โห
นะฮะ
ถั่วพูถั่วพู
แล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็นถั่วพูแล้วก็โหระพา
โหระพา
แล้วก็
ผักชีใบเลื่อย
ครับ มา
โอ้โห
ขาด ผักไอ้มีรสชาติขมอ่ะ ช่วงนี้ไม่มี
ผัก ไปกินผักต้นหมาไปกิน
ไม่ไปเก็บอะ
แรงๆ มันมีเหรอ
มีหลัง ผักตุนหมูตะหมาต้องเป็นลาบเนื้อ
ได้อยู่มันก็เข้ากันอยู่กับลาบไก่บ้าน
มาลุยเลย แต่ผักกระถินนี่เข้าเด้อ
ชิมก่อนชิมก่อน
เอา
แซ่บหรือเปล่า
นี่เอา ผักริมรั้ว
อร่อย แต่ว่า ไม่อร่อยเท่ายายผมทำ ยายผมทำลาบไก่อร่อยมากนะ ลาบไก่บ้านอ่ะสุดๆเลย
นี่ก็อร่อยแล้ว
อันนี้ก็อร่อยแล้ว
นี่ก็แซ่บแล้ว
อันนี้ก็ลืมหั่นเหรอ
ไปแล้วถ้าหมู จะเห่าก็ห่วง จะเห่าก็ห่วงกิน
ยอดเลยมะกอก
แต่ก็ไม่ทัน
ก็ใส่อะไรมามัน
ข้าวผัดไง
ลาบเป็ดลาบไก่นี่ สูสีกันนะ
อยู่
เป็ดมันจะแบบแน่นกว่า
ที่คนทำด้วย อยู่ที่รสชาติ
ของน้ำแซ่บนี่โอ้โห สุดยอด
ข้าวไปข้าวโหระพา
ข้าวมันหอมเนี่ย
ขาดพริกขั่ว ถ้ากัดพริกขั่วนะโอ้ใบมะกรูดอะไรเงี้ยคุณผู้ชม
มะกรูดทอด อยากพริกขั่ว
ผักชีต้นหอม
มะ
คือต้นว่าลาบแล้วเหมาะเลยนะ
เอากระเจี๊ยบมาเข้ากันไหมเนี่ย แล้วร้อนนี่ก็อยากกินไอติมเย็นๆนะ ไอติมกะทิอ่ะ ไอติมตักอ่ะ
ทำไมครับยังไง
ทำไมอ่ะ อร่อยดีนะ มัน ผักปลอดสารแน่นอน มีรูหนอน
เฮ้ยวันนี้ลูกน้องมา ลูกน้องมานั่งรอแล้วนนท์
แมงมั่ง <laughs> น่าสลอนนะ
มา จะได้กินเหมือนคน เอาเลยเอา ข้าวโพด
<laughs>
คนกินผักเอาข้าวให้หมากิน
เนาะ
ดูนะแป๊บเดียวนั่งดูอยู่แล้วคุณผู้ชม คนยังกินผักได้
หมาไม่กิน
หมาไม่กินผักนะ คิดแล้วต้องมาเผื่อมันพวกมันด้วยเอา ข้าวนอนมา พอไม่ต้องกินเยอะ กินผัก
เดี๋ยวปั้นหนึ่งพอดี
คุณผู้ชมเขาบอกว่าให้หมากินบ้างนน
ผมก็แบ่งไม่ให้ไม่แบ่ง แต่ว่า
บางคนเขาดูไม่จบไงว่าตอนที่แรก เราก็กินไปเรื่อยๆจนสุดหมดไง
เอาให้เราแบบ เริ่มอิ่มแล้วค่อยให้ ไปให้ก่อนไม่ได้หรอก
ทำไม ก็คุณผู้ชมเขาไม่รู้ไง
เดี๋ยวคนจะไม่อิ่มหมาอิ่มแทน
คุณผู้ชมเขาไม่ได้ห่วงคน
เอา
ก็ให้หมาเขาสงสารหมา
ได้กินอยู่แล้วแหละมาทุกวันนะโห นั่งมอง ครับวันสุดท้าย
ทำไมไม่เอามาเยอะเข้าอ่ะ
ก็เอามาเยอะพี่เกมให้หมาไปเป็นปั้นเลยเมื่อกี้เนี่ย
มาสักโล
บอกว่าบดีก็โลนึงอ่ะ เดี๋ยวพี่เกมจะเปลี่ยนร่างเอามาเยอะกว่านี้นะ
เป็นเต่านินจา นั่งดู
ไม่มีอิ่มง่ายๆ นี่ ฝั่งผมนี่ตัวหิวเลย หมดแล้ว
เอา
ปาดสองทีคุณผู้ชม กลับไปสองทีหายหมดเลย
พอแล้วพอแล้ว นี่ขอไปกินกับข้าวเนี่ยอีกมื้อนึง
ตั้งแต่ผมกินกระเจี๊ยบบ่อยๆอ่ะรู้สึกว่าลำไส้ดีขึ้นนะ มันรู้สึกแบบมันลื่นอ่ะ
จะเอาหมดเลยเหรอ ฮะ ไม่มีใครกิน
ไม่ เก็บไว้หน่อยอ่ะ
มาอยู่ในกระทะ
อ๋อ ถ้าเหลืองั้นอ่ะ
ให้หมากินเหรอ
จะมีในกระทะด้วยเนี่ย
สงสารนะ
มานั่งเหรอ
อ่ะ เดี๋ยวคุณผู้ชมว่าไม่ให้หมากิน
อิ่มกันทั่วหน้า
ให้มันคนละแบ่งกัน
โอ้โห มันไม่ได้กินข้าวมาแน่เลยอ่ะ
มันยังไม่ถึงเวลากินข้าวอ่ะเราไม่ได้กินข้าวเลยนะ
ไม่รู้ผมสังเกตว่า ช่วงนี้ตัวนี้ดูผอมลงอ่ะ ปกติมันจะตัวใหญ่มันจะอ้วน
หิวมาก
อีกคำนึงอ่ะ หมดแล้วเห็นไหมล่ะแป๊บเดียวเลยอ่ะ โอ้ หมดจาน
อ้าว ทำบุญกับหมาทำบุญกับสัตว์ทำบุญกับหมาดีกว่า
หันไปฝั่งนู้นก็ได้
ดีกว่าทำบุญกับมนุษย์ที่จิตใจหมาหมา วันนี้ก็
หมาดำ
หมาดำอีก <laughs> วันนี้ก็จะมาชมนะครับผมมากินลาบไก่ด้วยกันนะครับวันนี้ลาบไก่ของเราหมดเลยนะครับเพราะว่ามีหมาหมานะครับช่วยกินด้วยนะครับผม ก็ให้หมากิน จนหมดเลยนะครับผมไม่เหลือละเพราะว่าบนบ้านยังมีอยู่นะครับผม
เนื้อเหลือในกระทะ
วันไหนที่มีกับข้าวเหลือเยอะก็จะให้หมาช่วยกินนะครับผม
สงสารมันเลยแหละ
ให้หมาได้กินเพราะว่ามันนั่งรอทุกวันนะครับผมเหมือนมาทำงานกับพวกเรานะครับ
นั่งใช่มานั่งเฝ้า <laughs> ตัวนี้ทำงานบ่อย
ไปวันนี้ก็เอาไปเพียงแค่นี้ก่อนฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์ให้กับเราด้วยนะครับแล้วพบเจอกันในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ